นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะกิฟให้ดูนะ กริปมือหน้าแบบนี้นะครับ ติดออกมาหน้าตาก็จับประมาณนี้นะครับ ผมว่ามันดูแข็งแรงกว่าตัวที่มีน็อตชิ้นเดียวนะ อันนี้จับสองชิ้น สวัสดีครับ ผม Aod Smart นะครับ พอดีวันนี้ผมได้เพิ่งรับพัสดุมาจากจีนหนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งผมได้สั่งกริปมือหน้าไปนะครับ เป็นกริปมือหน้าแบบ เฉียงนิดหน่อยนะครับ ซึ่งความพิเศษของกริปตัวนี้ก็คือราคามันถูกนั่นเองนะครับ ผมได้ทำการสั่งผ่าน Lazada มานะครับ ซึ่งราคาค่อนข้างถูกกว่าในไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่านะครับ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็แค่อยากจะมาลองนำเสนอให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นทางเลือกดูนะครับ เผื่อ เอ่อเพื่อนๆแบบงบน้อยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อยากได้ของถูก ก็ ลองดูคลิปนี้ดูนะครับ อันนี้ผมสั่งผ่าน Lazada มานะครับ ระยะเวลาในการส่งก็ประมาณ สิบ วันนะครับ ก็อาจจะนานหน่อยแต่ได้ราคาที่ถูกมานะครับ อันนี้นะครับ ผมได้มาในราคา สองร้อย บาทนะครับ ที่จริงราคามันแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ สองร้อย บาทเป็นราคารวมรวมส่งนะครับ ซี โอ ดี ก็คือเก็บเงินปลายทางนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่า หน้าตามันเป็นยังไง ก็เขาก็ห่อถุงมาอย่างนี้ หนึ่งชั้น แล้วก็ในนี้อีกหนึ่งชั้น ซึ่งผมก็ได้แกะดูแล้วแหละรอบแรกอะ่ะ แล้วก็เพื่อเช็คว่าความชัวร์นะครับ แล้วก็มาทำรีวิวให้เพื่อนดูอีกรอบหนึ่ง โอเค เป็นถุงมาอย่างนี้นะ กริปมือก็ตัวนี้นั่นเองนะครับ รหัสของเขาก็คือ ที เอ็ม ซี สามสามศูนย์เจ็ด บี เค นะครับ บี เค ก็น่าจะเป็นสีดำนะ อ่ะ ตัวนี้ราคา สองร้อย บาทรวมส่งได้มานะครับ ซึ่งราคาเดิมมันแค่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะ โอเค อันนี้ผมยังไม่เคยแกะถุงมันเลยนะ ลองดูว่า แกะแล้วหน้าตาเป็นยังไง กริปมือ กริปมือแบบนี้ผมเห็นเพื่อนๆใช้กันเยอะเหมือนกันนะ อ่ะ เป็นระบบ M-Lock นะครับ อ่า ด้านนี้จะเป็นรูโบนะครับ ที่ขายในมือบ้านเราส่วนใหญ่จะเป็นแบบมีขวาปิดยางตรงนี้เนาะ แต่ตัวนี้มันดูเล็กกระชับกว่าเนาะ แล้วก็ตัวขอบเนี่ยมันจะแบบ เล็กกว่า ซึ่งผมเคยใช้แบบที่แบบขายบ้านเราอะครับ ที่แบบตูดยางอะ ขอบมันจะใหญ่เวลาติดรางอะมันจะบานออกมา แต่อันนี้น่าจะบานออกมาน้อยหน่อย และที่ความพิเศษของตัวนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ มันมีน็อตสวมสองจุดที่บ้านเราขายอยู่ส่วนใหญ่ผมเห็นมันเป็นน็อตอันเดียวนะ มันอาจจะดูไม่ค่อยแข็งแรง อ่ะ เดี๋ยวผมลองแกะ ว่าเขาให้อะไรมาอีกบ้างนะครับ อ่ะ มีอีกถุงหนึ่งโอเค ให้น็อตมา สองตัวเห็นไหมสองจุด แล้วก็นี่ครับ ถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็ระบบ M-Lock ส่วนใหญ่เขาจะแถมอันนี้มานะ หกเหลี่ยม เนี่ย โอเค วิธีการใส่ก็ง่ายๆนะครับ นี่ ก็ขันปกติ คือผมได้ทำการทำคลิปรีวิวตัวระบบ M-Lock ไปแล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ คือความพิเศษของมันนะครับ นอกจากราคาจะถูกแล้วไม่ถึง ประมาณ สองร้อย บาทอะ ตีว่ารวมส่ง ผมได้ส่วนลดมานิดหน่อยด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆซื้ออาจจะแพงกว่าผมนิดหน่อย อ่า แล้วแต่คน แต่ทีเนี้ยตัวนี้ครับ ตัวเล็กกระทัดรัด แล้วก็เนี่ยมันกลวง มันไม่มียางนะ ไม่เหมือนที่ขายในบ้านเรานะ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้ในบ้านเรามีขายหรือเปล่านะ แต่น่าจะมีแหละ แต่ส่วนใหญ่ผมเห็นเป็นแบบมีฝาปิด แล้วก็ตรงนี้จะมีชิ้นเดียว ตัวล็อกของมันนะ อันนี้มีสองอัน ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ถ้าใครสนใจหรืออยากรู้รายละเอียดก็ เดี๋ยวผมจะเอางี้ดีกว่า ใครอยากรู้เดี๋ยวถามมาในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้นะครับ ว่าสั่งจากร้านไหนยังไงนะครับ แต่อาจจะรอนานหน่อยเพราะมันมาจากจีนเนาะ ชิ้นนี้ก็ เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เผื่อมีคนสนใจเนาะ กริปมือทรงนี้นะ อ่า เดี๋ยวผม เอาไปติดตั้งที่รางให้ดูแล้วกันว่าติดตั้งแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ติดออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นี่เห็นไหมครับ ผมว่ามันดูแข็งแรงกว่าตัวที่มีน็อตชิ้นเดียวนะ อันนี้จับสองชิ้น ขอบก็ยังมีโผล่มาบ้างนะครับ แต่มันอาจจะไม่เยอะไม่คมเหมือนกับ อีกรุ่นหนึ่งนะ ประมาณนี้ อันนี้ เวลาเขาติดผมไม่แน่ใจว่าควรจะเอาฝั่งฝั่งไหนเข้านะ ฝั่งโค้งเข้าด้านในหรือเฉียงออกนะ หรือแล้วแต่ชอบอันนี้ผมไม่แน่ใจ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าตัวนี้เขาเรียกว่าทรงอะไร ถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำรีวิวสั้นๆนะครับ สำหรับเจ้าตัวกริปมือหน้าแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกริปให้ดูนะ ก็เห็นไหม ก็ประมาณนี้นะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ ผมมารีวิวอะไรอีกจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ